ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหลักสูตร องค์ประกอบของหลักสูตร การจัดระบบโครงสร้างภายในของหลักสูตรว่ามีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้าง ซึ่งในหลักสูตรหนึ่งจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ ส่วน ในแต่ละส่วนล้วนแต่มีความสำคัญต่อหลักสูตรทั้งสิ้น นักการศึกษาเช่น เทเลอร์ ทาบ้า โบแชมป์ บุญชมศรีสะอาด ธำรงบัวศรี และคนอื่น ๆ ได้กล่าวองค์ประกอบหลักสูตรและสรุปได้ 4 องค์ประกอบ ซึ่งแต่ละองค์ประกอบมีความสัมพันธ์กันดังนี้ 1. จุดมุ่งหมายของหลักสูตร จุดมุ่งหมายของหลักสูตรถือเป็นองค์ประกอบแรกของหลักสูตรที่แสดงให้เห็นถึงความคาดหวังของหลักสูตร ว่าที่ผู้เรียนจบหลักสูตรแล้ว จะมีคุณสมบัติคุณลักษณะอย่างไร ควรมีพฤติกรรมอะไรบ้าง จุดมุ่งหมายของหลักสูตร จึงเป็นผลการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนทั้งในด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และเจตคติตามที่หลักสูตรกำหนดไว้ 2. เนื้อหาสาระ หลักสูตรจะต้องกำหนดเนื้อหาสาระให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ที่แสดงให้เห็นถึงขอบข่ายของเนื้อหาสาระต่างๆ ทั้งหมดที่ผู้เรียนจะต้องได้รับ ซึ่งเนื้อหาที่ได้รับเลือกมาบรรจุในหลักสูตรนั้น จะต้องเป็นเนื้อหาที่มุ่งให้ผู้เรียนเกิดคุณสมบัติ คุณลักษณะ และพฤติกรรมตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรที่กำหนดไว้ 3. แนวการจัดการเรียนการสอน ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้การนำเอาหลักสูตรไปใช้ หรือการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติ ให้บรรลุตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ อาจกล่าวได้ว่า หลักสูตรจะกำหนดแนวทางในการจัดการเรียนการสอนอย่างไร เพื่อให้ผู้เรียนได้รับเนื้อหาสาระตามที่กำหนดไว้ อันจะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดคุณสมบัติ คุณลักษณะ และพฤติกรรมตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรที่กำหนดไว้ 4. การประเมินผลการเรียนรู้ การประเมินผลหมายถึง การตัดสินคุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยพิจารณาจากข้อมูลที่ได้ ว่าของสิ่งนั้นมีคุณภาพหรือคุณค่าอย่างไร เมื่อเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ดังนั้นการประเมินผลการเรียนรู้ จึงเป็นการกำหนดแนวทางการพิจารณาตัดสินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนว่า บรรลุจุดมุ่งหมายของหลักสูตรหรือไม่ และข้อมูลที่ได้รับจากการประเมินผล จะเป็นข้อมูลสำคัญในการใช้ประกอบพิจารณา เพื่อปรับปรุงองค์ประกอบของหลักสูตร ให้เหมาะสมยิ่งขึ้นต่อไป